อยากซื้อหุ้นแล้วได้กำไรเยอะๆ หรือได้กำไรหลายเท่า เป็นสิ่งที่นักลงทุนทุกคนต้องการครับ แต่ในความเป็นจริงมีนักลงทุนไปลองหาจุดซื้อมาหลากหลายวิธีหลากหลายรูปแบบ แต่ก็ยังทำกำไรไม่ได้ และไม่รู้ด้วยว่าควรใช้เทคนิคอะไรมาจับจังหวะหาจุดซื้อที่มั่นใจทำกำไร ในคลิปนี้ครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคลับอย่างหนึ่งที่มีความแม่นยำสูงมากในการจับจังหวะหาจุดเข้าซื้อ ซื้อแล้วหุ้นมีโอกาสวิ่งต่อสูงเพื่อสร้างกำไร เจอจุดซื้อนี้เข้าซื้อได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แล้วมาฟังเทคนิคนี้กันครับ
สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมจะมาพูดในส่วนของการที่เราเจอจุดซื้อนี้ซื้อหุ้นได้เลยครับ เทคนิคที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นเทคนิคในการจับจังหวะหาจุดเข้าซื้อในช่วงแนวโน้มขาขึ้น ก่อนที่จะวิ่งขึ้นต่อแบบมั่นใจทำกำไร เราสามารถซื้อหุ้นได้แบบตรงจุดโอกาสทำกำไรสูงมากด้วยครับ โดยผมจะใช้ indicator 2ตัวมาช่วยดู นั่นคือตัวเส้น MA และตัว MACD ครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาฟังเทคนิคเนี่ยทุกคนต้องดูเส้น MA และ MACD ให้เป็นก่อนว่าดูกันยังไง ใครที่ยังดูไม่เป็นนะ เดี๋ยวผมจะเด้งคลิปที่มีสอนเกี่ยวกับตัวเส้น MA และ MACD ให้ไปฟัง ลองกดเข้าไปฟังกันดูก่อนได้ แล้วกลับมาฟังคลิปนี้กันต่อ ผมเด้งขึ้นไว้ให้ด้านบนครับ หลังจากที่เข้าใจเส้น MA และ MACD แล้วเนี่ย เดี๋ยวมาฟังเทคนิคในการจับจังหวะหาจุดเข้าซื้อที่ผมพูดถึงกัน ลองมาดูกันในส่วนของเทคนิคครับ เทคนิคนี้ครับเป็นกลยุทธ์จุดซื้อทำกำไรหลายเท่า ย้ำคำว่าหลายเท่าด้วยครับ มีโอกาสทำกำไรได้หลายเท่าก็คือหุ้นวิ่งขึ้นได้แรงๆด้วย เทคนิคนี้ครับวิธีการดูจริงๆแล้วง่ายมากๆ เงื่อนไขการดูครับ ผมจะพาทุกคนมาดูรูปแท่งเทียนทางด้านขวามือนี้ก่อน แล้วลองมาดูเงื่อนไขการสังเกตครับ เงื่อนไขแรกเนี่ย แท่งเทียนปัจจุบันต้องเป็นแท่งเทียนเขียวครับ แสดงว่าแท่งเทียนวันล่าสุดที่เรากำลังจะหาจุดเข้าซื้อเนี่ยต้องเป็นแท่งเทียนเขียวก่อน โดยเราจะ mark แท่งเทียนแท่งนี้ไว้เป็นหมายเลข0ครับ และหลังจากนั้นครับ ให้เรานับแท่งเทียนย้อนหลังกลับไป4แท่ง โดยแท่งที่1ต้องเป็นแท่งเทียนแดง แสดงว่าแท่งปัจจุบันเป็นแท่งเทียนเขียว แท่งก่อนหน้าต้องเป็นแท่งเทียนแดงครับ ถ้าเจอแท่งเขียว แท่งแดงแล้ว เราก็ mark หมายเลขเป็น0 1 2 3 4ได้เลยครับ นับย้อนกลับไป เป็นแท่งที่1 2 3 4อย่างนี้ได้เลย เงื่อนไขในการดู trick ในการจำของผมง่ายมากนะ ผมเจอแท่งเทียนเขียว วันก่อนหน้าเป็นแท่งเทียนแดงเมื่อไหร่ mark เลขไว้เลยครับ0 1 2 3 4ย้อนหลังกลับไป และเรามาดูวิธีการสังเกตถัดมาครับ เงื่อนไขถัดมา ราคาสูงสุดครับของแท่งที่4ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2แสดงว่าแท่งหมายเลข4ราคาสูงสุดก็คือตรงไส้เทียนด้านบน ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่2ถึงจะเข้าเงื่อนไขครับ แสดงว่าถ้าเราได้เงื่อนไขที่3มาครบแล้วเนี่ย แท่งเทียน 4-5 แท่งที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยแท่งปัจจุบันครับ สามารถยึดเป็นจุดเข้าซื้อได้เลย และเป็นจุดซื้อที่หุ้นมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อสูงด้วย นี่แหละครับคือเทคนิคการดู pattern กลยุทธ์จุดซื้อทำกำไรหลายเท่า แต่ถามว่าในคลิปนี้ครับ เราเจอจุดซื้อแล้วเราเข้าซื้อเลยหรือเปล่า ยังไม่รีบซื้อขนาดนั้นครับ เราเอา indicator อย่าง MACD และตัวเส้น MA เนี่ยมาช่วยดูประกอบด้วย ความแม่นยำในการซื้อหุ้นก็จะยิ่งสูงมากกว่าเดิมครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจกลยุทธ์ซื้อทำกำไรหลายเท่าแล้วนะ วิธีการดูก็ง่ายมากผมสรุปให้อีกรอบ เจอแท่งเขียวแท่งแดงเมื่อไหร่ mark หมายเลขไว้ 0 1 2 3 4 โดยมีเงื่อนไขว่าราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 4 ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 2 แค่นั้นเอง ครบเงื่อนไขก็แท่งปัจจุบันแท่งเขียวเนี่ยกลายเป็นจุดซื้อได้เลย แต่ยังไม่ซื้อนะครับ ลองมาฟังเทคนิคที่ผมจะเอามาประกอบกับ indicator 2ตัวอย่างเส้น MA และ MACD กันก่อนสำหรับตัว indicator อย่าง MA และ MACD เนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานกับ pattern นี้อยู่ครับ เรามาฟังเทคนิคลับหาจุดซื้อกันต่อ เทคนิคลับหาจุดซื้อผมก็จะเอากลยุทธ์ทำกำไรหลายเท่าเมื่อกี้นี้นี่แหละ มาดูควบคู่กับ2 indicator วิธีการดูง่ายมาก ข้อแรกครับ ในหุ้นขาขึ้น แสดงว่าเราจะหาจุดซื้อในช่วงแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง โดยเราเอาตัวเส้น MA แบบ 30 วันครับสำหรับเทคนิคนี้จะใช้แบบ 30 วันมาช่วยยืนยันแนวโน้ม เส้น MA ชี้ขึ้นก็บอกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น ในช่วงแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย เราหา pattern กลยุทธ์จุดซื้อทำกำไรหลายเท่าได้เลย หาในช่วงแนวโน้มขาขึ้น และใช้เส้น MA 30 วัน และเงื่อนไขที่ 2 ครับ จุดซื้อจาก pattern ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราเจอ pattern แล้วนะเราก็เจอจุดซื้อแล้วถูกไหมจุดนั้นครับ จุดซื้อจุดนั้นต้องเกิด Golden Cross จาก MACD ด้วย และ MACD ที่ใช้เนี่ยจะเป็นค่าพารามิเตอร์ที่ 5 34 แล้วก็ 5 ปรับให้เร็วกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าค่าพารามิเตอร์ของ macd โดยทั่วไปจะอยู่ที่ 12 26 9 ผมปรับเป็น 5 34 5 นะ นี่คือเทคนิคลับในการหาจุดซื้อทำกำไรหลายเท่านั่นเอง ง่ายมาก ครบเงื่อนไขแล้วเราก็สามารถหาจุดซื้อที่หุ้นจะวิ่งขึ้นในช่วงแนวโน้มขาขึ้นแบบมั่นใจทำกำไรได้เลย สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้จบครับ ไฮไลท์เด่นของเขาก็คือต้องดู pattern กลยุทธ์จุดซื้อให้เป็น ดู pattern เป็น macd ก็ดูง่ายแหละครับ แค่หาจุดที่เกิด Golden Cross พร้อมกันแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูในกราฟตัวอย่างกันครับว่าดูกันยังไง ใครที่จำไม่ได้เนาะก็ลองกลับไปฟังทบทวนกันได้ เดี๋ยวเรามาดูในกราฟตัวอย่างกันครับ ผมยกตัวอย่างเป็นหุ้นร้อนแรงในช่วงนี้เลยละกันก็คือหุ้น JTS ณ เวลาวันที่อัดคลิปเนี่ย JTS คือวิ่งขึ้นแบบต่อเนื่องมาก เราวิ่งขึ้นแบบร้อนแรงมาก เพราะฉะนั้นครับ เราจะหาหุ้นหาจุดซื้อแบบนี้ได้ยังไง เราก็เอาเทคนิคเมื่อกี้นี้มาช่วยหาครับ เทคนิคลับหาจุดซื้อหุ้นวิ่งขึ้นต่อเนื่องด้วย เราสังเกตจากช่วงแนวโน้มขาขึ้นนี่แหละ ข้อแรกเมื่อกี้นี้นะ ก็คือต้องหาในช่วงแนวโน้มขาขึ้น เส้น MA ต้องชี้ขึ้นถูกไหมนะครับ พอเส้น MA เริ่มชี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย จริงๆหุ้นตัวนี้ก็ sideway มาก่อน แล้วก็เริ่มเฉียงขึ้นชี้ขึ้นมา แล้วก็เริ่มหาจุดเข้าซื้อได้แล้วครับ หาจุดเข้าซื้อหายังไง เราก็เอา pattern การหาจุดซื้อกำไรหลายเท่า กลยุทธ์จุดซื้อกำไรหลายเท่าเมื่อกี้นี้มาใช้งานได้เลย ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่านะ แต่ดูไปพร้อมๆผมได้ครับ จะได้ใช้ความเข้าใจจำไปเลย เราไม่ต้องท่องจำครับ เราเจอแค่แท่งเขียว อาจจะแท่งปัจจุบันนะ สมมติแท่งนี้คือแท่งปัจจุบันเราไม่เห็นอนาคต เราเห็นแท่งเขียว แท่งก่อนหน้าเป็นแท่งแดง เขียวแดงครับ แค่นี้เองที่เราจะดู แล้วเราก็นับแท่งเทียนได้เลยว่าเข้าเงื่อนไขหรือเปล่า 0 1 2 3 4 มาร์กเลขย้อนหลังไว้อย่างนี้ได้เลย และวิธีการเช็คครับ ราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 4 ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 2 แค่นี้เอง อันนี้ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขครับ แสดงว่าแท่งหมายเลข 0 ตรงนี้เรายึดเป็นจุดเข้าซื้อได้ แต่ยังไม่รีบซื้อครับ เราเอามา confirm จากตัว indicator อย่าง MACD ก่อน MACD ช่วงนั้นต้องเกิดจุด Golden Cross ด้วย ก็คือเส้นที่เส้น MACD ตัดขึ้น Signal Line ถึงจะเรียกว่าเป็นจุดเข้าซื้อ อย่างตรงนี้เป็นจุดซื้อใน pattern ละ ถ้าเราสังเกตดูครับ MACD ด้านล่าง ตัวเส้น MACD ก็ตัดขึ้นมาด้วย เกิดจุด Golden Cross รอบใหม่ด้วย เราก็สามารถยึดแท่งเทียนแท่งนี้เป็นจุดซื้อแบบมั่นใจทำกำไรได้ นี่แหละครับคือเทคนิคการดูง่ายแค่นี้เอง และเป็นจุดซื้อที่ผมมองว่ามีความแม่นยำสูง ซื้อแล้วหุ้นมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อสูงมากครับ มีหลายช่วงนะสำหรับหุ้น JTS นะครับ ทุกคนลองสังเกตดูครับ ว่ามีจุดอื่นให้เข้าซื้ออีกหรือเปล่า ทริคในการดูของผมง่ายๆนะ ถ้าเอามาดูควบคู่กับ MACD เนี่ย ผมจะดูช่วงที่เกิด Golden Cross ก่อนเลย เกิด Golden Cross ของ MACD เนี่ย ตอนนั้นเป็นไงบ้าง แท่งเทียนด้านบน เจอแท่งเขียว แท่งแดงถูกไหมนะครับ เกิด Golden Cross มาแล้วมีแท่งเขียวก่อนหน้าเป็นแท่งแดง ก็ลองนับแท่งเทียนย้อนหลังกลับไปดูครับ เป็น 0 1 2 3 4 แล้วก็เช็คเงื่อนไข ก็คือราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 4 ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 2 อันนี้สูงกว่าก็เข้าเงื่อนไขครับ แท่งเขียวปัจจุบันเป็นจุดซื้อได้เลย แต่ยังไม่รีบซื้อนะ ดู MACD ก่อน MACD ด้านล่างเป็นจุด Golden Cross ด้วย เราก็เข้าไปซื้อได้ แค่นั้นเองครับ ถามว่าถ้าไม่มีจุด Golden Cross เกิดขึ้นมาพร้อมกันสามารถซื้อได้ไหม อันนี้ถ้าเราเอา indicator อื่นมาดูควบคู่กันที่ไม่ใช่ MACD ก็เอามาประยุกต์ใช้กันได้นะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ แต่ที่ผมยกตัวอย่างมาในเทคนิคนี้ผมจะใช้เป็น MACD มาช่วยยืนยัน นี่แหละครับคือวิธีการดูง่ายๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดซื้อครับ จริงๆ ตรงนี้ก็ดูเป็นจุดซื้อได้ จะเห็นได้เลยว่าเจอแท่งเขียวแท่งแดงถูกไหม ถ้าเราลองนับเลขย้อนกลับไปนะ ตรงนี้ก็ 0 1 2 3 แล้วก็ 4 โดยแท่งหมายเลข 4 ราคาสูงสุดเขาต้องสูงกว่าแท่งหมายเลข 2 ถูกไหม เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขครับแสดงว่าแท่งเขียวแท่งนี้ก็ดูเป็นจุดซื้อใน pattern ได้ แต่ถ้าเราสังเกตตัว MACD ด้านล่างเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าไอ้ช่วงที่เกิดจุดซื้อเนี่ยเขายังไม่เกิดจุด Golden Cross เราก็อาจจะยังไม่ต้องรีบซื้อก่อนก็ได้ ถ้าหลังจากนั้นแป๊บหนึ่งสักวันสองวันเกิด Golden Cross เนี่ย เราก็ค่อยมาพิจารณาซื้ออีกแท่งหนึ่งก็ได้ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้อย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน นี่คือวิธีการดูเทคนิคนี้ครับ เดี๋ยวผมลองพามาดูตัวอย่างหุ้นอีกสักตัวหนึ่งเป็นหุ้น PTC ครับ สำหรับหุ้น PTC วิธีการดูก็เหมือนเดิมเลย เราหาในช่วงแนวโน้มขาขึ้นก็คือเส้น MA เริ่มชี้ขึ้นก่อน หรือช่วงที่แท่งเทียนราคาเริ่มกลับขึ้นมายืนเหนือตัวเส้น MA ได้ ใครที่เรียนเส้น MA มาแล้วคงจะรู้นะว่า แท่งเทียนกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น MA ได้เขาก็มีโอกาสกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นแล้ววิ่งขึ้นละ แล้วก็สามารถหาจุดซื้อในช่วงนี้ได้ครับ นะครับ ในช่วงนี้หาจุดซื้อได้เลย แล้วถ้าเราจะหาจุดเข้าซื้อครับ อย่างที่ผมบอกเราดูควบคู่กับ MACD เราหาจุดที่เกิด Golden Cross มาเป็นจุดสังเกตเลยก็ได้ เกิด Golden Cross แล้วเป็นยังไง แท่งเทียนด้านบนเป็นยังไง ก็ลองสังเกตดูครับ จะมีช่วงที่เกิดแท่งเขียวแท่งแดงเกิดขึ้นด้วย เจอแท่งเขียวแท่งแดง นับย้อนกลับไป 0 1 2 3 4 เข้าเงื่อนไขไหมลองดูกัน แท่งนี้คือหมายเลข0ครับ 1 2 3 4 แค่นี้เอง เจอเขียวแดงปุ๊บกันนับย้อนกลับไปเลย แล้วลองเช็คครับว่าเข้า pattern จริงหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าไม่ใช่จุดซื้อ แต่ถ้าเข้าเป็นจุดซื้อครับ เงื่อนไขในการเช็คก็คือราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 4 ต้องสูงกว่าราคาสูงสุดของแท่งหมายเลข 2 ถ้าเราสังเกตดูครับ ในหุ้นตัวนี้ที่ผมเอามายกตัวอย่างเนี่ย จุดสูงเขาเท่าเท่ากัน เท่าเท่ากันครับ จริงๆก็สามารถดูเป็นจุดเข้าซื้อได้ ยังถือว่าเข้าเงื่อนไขได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแท่งหมายเลข0ตรงนี้ เราก็สามารถยึดเป็นจุดเข้าซื้อได้ แต่ยังไม่รีบซื้อเช็ค MACD ก่อน MACD เกิด Golden Cross โอเคครับ เรามั่นใจละ เราก็เข้าไปเล่นได้เลย แค่นั้นเอง จะเป็นจุดซื้อก่อนที่หุ้นวิ่งขึ้นต่อ เราก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปฝึกใช้ทำกำไรกันได้ และที่สำคัญนะ ถ้าเรียนแล้วเข้าใจต้องเรียนแล้ว เอาไปประยุกต์ใช้งานให้เป็น คนที่เรียนแล้วเข้าใจคือคนที่เรียนแล้วประยุกต์ใช้งานเป็นนะครับ ใครที่เรียนแล้วมีคำถามอะไร คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ